ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวรารามกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ100 ปีวันที่ 10 กันยายน 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 นี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพกำหนดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินี้นะคะกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-27 กันยายน 2568 ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบค่ะได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติถ่ายทอดพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจการแสดงเฉลิมพระเกียรติการสาธิตมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมการจัดแสดงนิทรรศการสวนแสงอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาการจัดกิจกรรมไนท์มิวเซียมพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชการจัดกิจกรรมนพปูชนีการประกวดโต๊ะหมู่บูชาหมู่เก้าการจัดร้านค้าจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ภายในงานค่ะมีการประดับไฟตกแต่งโดยรอบบริเวณวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมและโปรดแต่งกายด้วยชุดสุภาพเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th